ครับ สวัสดีครับผม พี่ๆทุกท่านครับ วันนี้จะพามารู้จักหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ อันนี้คือหญ้ากินนีสีม่วงของ Raiwittaya เรานะครับ อันนี้ก็คือแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ของ Raiwittaya เรานะครับ หญ้ากินนีสีม่วงเนี่ยครับเป็นหญ้าที่นิยมมากในการเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยเรานะครับผม ก็แตกกอใหญ่ใบอ่อนนุ่มนะครับ กินนีสีม่วงเลยครับ ให้ดูลำต้นครับของกินนีสีม่วงนะครับ ก็จะมีสีม่วงๆนิดหน่อยนะครับ ใบเขียวนะครับ ก็การปลูกก็ต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผม ก็หลักๆก็คือ Raiwittaya เรามีเมล็ดพันธุ์พืชหลายชนิดนะครับ เมล็ดพันธุ์หญ้าหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นลูซี่นะครับ กินนีสีม่วง กินนีมอมบาซา อาตาตัม พิแคทูลัมนะครับ ตระกูลถั่วก็จะมีพวกถั่วฮามาต้า ถั่วท่าพระสไตโลนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกภายในร้านของ Raiwittaya เราได้เลยครับ ถ้าสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ Raiwittaya นะครับ ตอนนี้มันมีเพจมิจฉาชีพด้วยนะครับ แนะนำให้ดูดีๆ เช็คดีๆครับ Raiwittaya ของจริงต้องมีเก็บเงินปลายทาง 100% นะครับผม เราเก็บเงินปลายทางถึงบ้านครับ ลูกค้าได้รับสินค้าก่อนถึงจ่ายเงินนะครับ หรือถ้าลูกค้าสะดวกจะโอนเงินก่อน เรามีบัญชีบัญชีเดียวนะครับ คือบัญชีบริษัท Raiwittaya ประเทศไทยจำกัดเท่านั้นนะครับ เพราะว่า Raiwittaya เราเป็นบัญชีบริษัทครับผม เราเป็นบริษัท เราจะมีแค่บัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นบัญชีบุคคลธรรมดา อันนั้นคือมิจฉาชีพนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ก็ให้ดูนะครับ อันนี้คือหญ้ากินนีสีม่วงนะครับ อยากให้เข้ามาดูใกล้ๆครับผม ใบเขาจะอ่อนนุ่มนะครับผม กินนีสีม่วงจะไม่แข็งเหมือนกินนีสายพันธุ์อื่นนะครับ จึงเป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับ สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้ากินนีสีม่วงสามารถติดต่อ Raiwittaya ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ